และบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนสาขาลำปาง ดิฉันมีความยินดีต้อนรับทุกท่านที่สังคมไทย จึงได้ก่อตั้งมูลนิธิบิ๊กซีขึ้น ในปี 2004 ซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนสาขาลำปาง ดิฉันในจังหวัดต่างๆ ทั่วทุกภาคของประเทศไทย ในส่วนของกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล มูลนิธิบิ๊กซีได้จัดสร้างและมอบสนามบาสเกตบอล 3 จำนวน 4,000 ทุนทั่วประเทศ ทุนละ 3,000 บาท รวมเป็นศึกษาทั้งตอนต้นและตอนปลาย ยังมาจากตู้รับบริจาคของลูกค้าบิ๊กซีมาร่วมสมทบด้วย ในวันนี้มูลนิธิบิ๊กซีได้จัดมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในเขตพื้นที่การศึกษา
คุณสุชาติโคประภา ผู้จัดการ เด็กชายนันทวัฒน์ศรีวิไล เด็กหญิงวิลาสินีสถาน เด็กหญิงรัชนีกรตาคำอ้าย เด็กหญิงมัทนีศรีใจแก้ว เด็กหญิงชรันดายะผูก เด็กชายโตศักดิ์วรรณสาร เด็กหญิงนมัสสอนบุญช่วย เด็กหญิงธัญรัตน์ทองพรหม เด็กหญิงกาญจนาบุญญา เด็กหญิงนาฏนภาใจตัน ทิวาคำอ่อน เด็กหญิงอัญชลีพรสิทธิวงศ์ เด็กชายอภิวัฒน์ สุวรรณชาติ และเด็กหญิงลินดาจันตา เด็กหญิงวนิดาท้าศักดิ์ เด็กชายประกิตสุภาโร เด็กหญิงณัฐิกาควรเมือง เด็กหญิงนพรัตน์วงด้วง